สวัสดีครับพบกับ suchet เสือตอนะครับ มาดูบ่อนะครับบ่อถ้าเราตากแดด มันมีตากแดดมันก็มีส่วนดีนะครับทำให้ปลาแบบมาเล่นแดดด้วย นะครับแดดถึงนะครับ <coughs> เมื่อกี้แดดไปครึ่งตู้ครับ แดดยามเช้าครับ ไฟเราเปิดไว้ต้นไม้นะครับ นี่ครับอาบแดดอาบแดด อันนี้อาบมันแสงสะท้อนครับ เงียบให้อาหารด้วยครับเพิ่งให้อาหารเสร็จครับ ยังฟุ้งอยู่เลยครับก็ไล่กินไป บางตัวก็มาเล่นแดดริมๆเนี่ยครับ แดดส่องครับตัวนี้ เช้านี้อุณหภูมิ 27.4 ครับ 27 ครับ ในอากาศอบอุ่นหน้าหนาวหน้าหนาว แสงสะท้อนเยอะไปหน่อย แดดดีๆอย่างนี้ ไม่ว่าหนาวหรืออะไรก็อย่าลืมเปลี่ยนน้ำกันด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ